EP หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองห้าสองเจ็ดทับสองพันสี่สิบสาม นายสุรินทร์ โจทก์ ธนาคารแหลมทองกับพวก ผู้ร้อง บริษัท สินทรัพย์ จำเลย คดีสืบเนื่องมาจากศาลชั้นต้น พิพากษาตามยอมให้จำเลยทั้งสองร่วมกัน ชำระเงินจำนวน ยี่สิบ ล้าน พร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์ จำเลยทั้งสองไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา โจทก์นำเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ของจำเลยที่หนึ่ง เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ้าพนักงานบังคับคดีได้ประกาศขายทอดตลาดที่ดินจำนวนแปดแปลงตามโฉนดเลขที่ สี่เจ็ดห้าหนึ่ง สองสี่สาม สองเจ็ดห้า และ สองสี่สาม สองเก้าห้า ถึง สองสี่สาม สามศูนย์ศูนย์ แขวงคลองตัน วงเล็บบางกะปิ ฝั่งใต้ เขตคลองเตย วงเล็บพระโขนง กรุงเทพมหานคร พร้อมสิ่งปลูกสร้างของจำเลยที่หนึ่ง ปรากฏว่าบริษัท ยู แอนด์ ไอ ซัพพลาย จำกัดประมูลได้ในราคาสูงสุดเป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ผู้ร้องที่หนึ่ง ที่สาม และที่สี่ ยื่นคำร้องเป็นทำนองเดียวกันว่า ผู้ร้องเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าเฉลี่ยทรัพย์ของ จำเลยที่หนึ่ง เจ้าพนักงานบังคับคดีขายทอดตลาดทรัพย์ของจำเลยที่หนึ่งในราคาต่ำไป ไม่พอชำระหนี้แก่ เจ้าหนี้ มีบุริมสิทธิ์ เป็นเหตุให้ ผู้ได้รับอนุญาตให้เข้าเฉลี่ยทรัพย์ไม่ได้รับชำระหนี้ ขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาด ผู้ร้องที่สองยื่นคำร้องว่าผู้ร้องที่สองเป็นผู้สู้ราคา ในการขายทอดตลาดก่อน ขายทอดตลาด เจ้าพนักงานบังคับคดีประกาศว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคดีนี้ ขายรวมกันแปดแปลง หากจะอนุญาตการขาย ต้องเสนอผู้บังคับบัญชาก่อน ในการประมูลหากมีผู้เสนอราคาเพิ่มขึ้น เจ้าพนักงานบังคับคดีจะขานราคาและนับหนึ่ง และขานราคาและนับสอง ครั้งละ สามถึงสี่ หน ถ้าไม่มีผู้เสนอราคาเพิ่มขึ้น ก็จะนับสาม และเคาะไม้ตกลงขายให้แก่ ผู้สู้ราคาสูงสุด ได้เริ่มขายตลาด ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท มีผู้เสนอราคาเพิ่มขึ้นจนถึง สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เจ้าพนักงานบังคับคดีไม่ขานราคาและนับหนึ่งแต่ชี้ไปที่ ผู้สู้ราคารายหนึ่งและถามว่า จะสู้ราคาเพิ่มขึ้นหรือไม่ ผู้สู้ราคารายนั้นเสนอราคา สี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เจ้าพนักงานบังคับคดีจึงขานราคาและนับหนึ่ง ขานราคาและ นับสองแล้วแจ้งว่า จะหยุดการขายทอดตลาดชั่วคราว เพื่อขออนุมัติการขาย หลังจากนั้น เจ้าพนักงานบังคับคดีประกาศว่า ผู้บังคับบัญชาอนุมัติให้ขายแล้วนับสาม พร้อมกับ เคาะไม้ตกลงขาย ผู้ร้องที่สองยกมือ เสนอราคาเพิ่มอีกหนึ่งล้านบาท ก็ไม่สามารถเสนอได้ทัน เจ้าพนักงานบังคับคดีมิได้ เดินออกไปจากบริเวณที่ขายทอดตลาด และบริเวณนั้น ก็ไม่มีผู้บังคับบัญชายืนอยู่ด้วย ทำให้ ผู้ร้องที่สองเข้าใจว่า ผู้บังคับบัญชาของ เจ้าพนักงานบังคับคดียังไม่อนุมัติให้ขาย ไม่สามารถเสนอราคาได้ทัน การขายทอดตลาดฝ่าฝืนคำสั่งกรมบังคับคดีที่ สองสามศูนย์ทับสองร้อยสามสิบ ที่กำหนดว่า ในกรณีที่มีผู้สู้ราคาตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไป และทรัพย์ที่ขายนั้น เจ้าพนักงานบังคับคดีประเมินราคา ขณะยึด ตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไป หากเจ้าพนักงานบังคับคดีเห็นสมควรขายให้รายงานอธิบดี หรือรองอธิบดี ผู้ได้รับมอบหมาย เพื่อขออนุมัติก่อน ที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างที่ขายทอดตลาด มีราคา ไม่น้อยกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท เจ้าพนักงานบังคับคดีตกลงขายในราคาต่ำ ขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาด โจทก์ และจำเลยทั้งสอง มิได้ยื่นคำคัดค้าน เจ้าพนักงานบังคับคดี มีหนังสือรายงานข้อเท็จจริงในการขายทอดตลาดว่า ได้ปฏิบัติตามขั้นตอน ชอบด้วยระเบียบกระทรวงยุติธรรม ว่าด้วยการบังคับคดีพ.ศ. สองพันยี่สิบสอง และคำสั่งกรมบังคับคดีทุกประการก่อนเคาะไม้ ปรึกษาผู้บังคับบัญชาระดับสูงแล้วเห็นว่าเป็นราคาที่เหมาะสม ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้รวมการไต่สวนคำร้องของผู้ร้อง ทั้งสี่เข้าด้วยกัน และศาลชั้นต้นไต่สวนคำร้องแล้ววินิจฉัยว่า ไม่มีเหตุที่จะเพิกถอนการขายทอดตลาดตามคำร้องของผู้ร้องทั้งสี่ ให้ยกคำร้องของผู้ร้องทั้งสี่ ผู้ร้องที่สองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่า ผู้ร้องที่สองมิใช่ผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยแปดสิบ ไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาดได้พิพากษายืน ผู้ร้องที่สองฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า พิเคราะห์แล้ว คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องที่สอง เป็นประการแรกว่า ผู้ร้องที่สองมีสิทธิ์ ขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีหรือไม่ ศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เห็นว่า แม้ผู้ร้องที่สองมิได้เป็นบุคคล ตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยแปดสิบ บัญญัติไว้กล่าวคือ ผู้ร้องที่สองมิใช่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา หรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือลูกหนี้แห่งสิทธิเรียกร้อง ที่ถูกอายัด และมิใช่ ผู้ที่ชอบจะใช้สิทธิ์ อันได้จดทะเบียนไว้โดยชอบหรือ ผู้ที่ได้ยื่นคำร้องขอ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบเก้า และ สองร้อยเก้าสิบ อันเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้อง ที่ถูกบังคับคดี แต่ บทบัญญัติมาตรา สองร้อยแปดสิบ ดังกล่าว เป็นเพียงบทสันนิษฐาน เพื่อประโยชน์แห่งบทบัญญัติในภาคสี่ ว่าด้วยวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา และการบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง ที่ให้ถือว่า บุคคลตามที่ระบุไว้เป็น ผู้มีส่วนได้เสียในวิธีบังคับคดีเท่านั้น มิได้หมายความว่า บุคคลอื่นนอกจากที่ระบุไว้ในมาตรา สองร้อยแปดสิบ แล้วจะเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ในวิธีบังคับคดีไม่ได้ สำหรับกรณีที่เจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการบังคับคดีไปโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งลักษณะการบังคับคดี ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยเก้าสิบหก วรรคสอง ที่ใช้บังคับในขณะ ขายทอดตลาด และขณะที่ผู้ร้องที่สองร้องขอให้เพิกถอน การขายทอดตลาด บัญญัติให้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบุคคลอื่น ที่มีส่วนได้เสียในการบังคับคดี ซึ่งต้องเสียหายโดยการฝ่าฝืนนั้น ร้องขอให้ศาลมีคำสั่งยก กระบวนวิธีการบังคับคดี หรือวิธีการบังคับใดๆหรือขอให้ศาลมีคำสั่งกำหนดวิธีการใดๆแก่เจ้าพนักงานบังคับคดีตามที่เห็นสมควร คดีนี้ นอกจากผู้ร้องที่สองเป็น ผู้เข้าสู้ราคาคนหนึ่งในการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว ผู้ร้องที่สองยังอ้างด้วยว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการขายทอดตลาดโดยมิได้ปฏิบัติตามเงื่อนไข ที่ได้แจ้งแก่ ผู้เข้าสู้ราคา และมีผลทำให้ ผู้ร้องที่สองไม่มีโอกาสเสนอราคาเพิ่มสูงขึ้น เป็นกรณีที่ผู้ร้องที่สองอ้างว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการบังคับคดีฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งลักษณะการบังคับคดีตามคำพิพากษา หรือคำสั่ง และเป็นเหตุโดยตรงให้ผู้ร้องที่สองต้องเสียหายในการฝ่าฝืนนั้น ผู้ร้องที่สองจึงเป็นบุคคลภายนอก ที่มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีซึ่งต้องเสียหายโดยการฝ่าฝืนนั้นตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยเก้าสิบหก วรรคสอง ผู้ร้องที่สองมีสิทธิ์ ร้องขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ คำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์ที่ว่าผู้ร้องที่สองไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาดนั้น ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา ฎีกาของผู้ร้องที่สอง ในข้อนี้ฟังขึ้น สำหรับปัญหาตามฎีกาของผู้ร้องที่สองที่ว่า มีเหตุ จะเพิกถอนการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีหรือไม่นั้น ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่า ผู้ร้องที่สองไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาดจึง ไม่ได้วินิจฉัยปัญหาข้อนี้ ศาลฎีกาเห็นสมควรวินิจฉัยปัญหาข้อนี้โดย ไม่ต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยก่อนเห็นว่า ตามคำร้องขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาด ผู้ร้องที่สองอ้างว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีแจ้งว่าจะหยุดการขายชั่วคราว เพื่อขออนุมัติการขาย แต่เจ้าพนักงานบังคับคดีกลับประกาศว่า ผู้บังคับบัญชาอนุมัติให้ขายแล้วนับสามพร้อมกับเคาะไม้ โดยเจ้าพนักงานบังคับคดีมิได้ เดินออกไปจากบริเวณที่ขายทอดตลาด ทำให้ผู้ร้องที่สองเข้าใจว่า ผู้บังคับบัญชาของเจ้าพนักงานบังคับคดียังไม่อนุมัติให้ขาย และเป็นเหตุให้ผู้ร้องที่สองเสนอราคาเพิ่มไม่ทัน แต่ในชั้นไต่สวน นาย ศักรพล โรณวันกรรมการผู้จัดการและเป็นผู้กระทำการแทน ผู้ร้องที่สองในการสู้ราคากับเบิกความว่า เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีหยุดการขายเพื่อขออนุมัติผู้บังคับบัญชา ขณะเจ้าพนักงานบังคับคดีเข้าไปขออนุมัติผู้บังคับบัญชา ผู้ร้องที่สองกำลังจะเสนอราคาเพิ่มอีกหนึ่งล้านบาทหลังจากนั้น เจ้าพนักงานบังคับคดีออกมาประกาศว่า ผู้บังคับบัญชาอนุมัติให้ขาย ข้ออ้างของผู้ร้องที่สองที่ว่า เสนอราคาเพิ่มไม่ทันเพราะเจ้าพนักงานบังคับคดีมิได้ออกไปจากบริเวณที่ขายทอดตลาด ทำให้ ผู้ร้องที่สองเข้าใจว่า ผู้บังคับบัญชาของเจ้าพนักงานบังคับคดี ยังไม่อนุมัติให้ขายจึงรับฟังไม่ได้ และตามที่นายศักรพลเบิกความว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีหยุดการขายทอดตลาดเข้าไปขออนุมัติผู้บังคับบัญชา ประกอบกับรายงานการ อสังหาริมทรัพย์ของ เจ้าพนักงานบังคับคดีเอกสารหมายรอเรือห้าแผ่นที่หนึ่ง ก็มีข้อความบันทึกไว้ว่า คดีนี้ ได้เรียนปรึกษากับท่านรองไกรสอนบารมีอวยชัย แล้วได้รับอนุมัติให้ขาย จึงอนุญาตให้เคาะไม้ขายไป เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งกรมบังคับคดีที่ สองสามศูนย์ทับสองพันห้าร้อยสามสิบ แล้ว ส่วนที่ผู้ร้องที่สองฎีกาว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีขายทอดตลาด ในราคาต่ำไปเห็นว่า ข้อโต้แย้งที่ว่าราคาทรัพย์สินที่ขายทอดตลาดต่ำหรือไม่นั้น เป็นข้อโต้แย้งหรือส่วนได้เสียของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบุคคล ตามที่ระบุไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยแปดสิบ โดยตรง ไม่เกี่ยวกับผู้ร้องที่สอง ซึ่งเป็นเพียงผู้เข้าสู้เสนอราคาแต่อย่างใด ผู้ร้องที่สองจึงไม่มีสิทธิ์กล่าวอ้างหรือฎีกาในประเด็นดังกล่าว ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัยให้ พิพากษายืน